ที่จังหวัดนครพนมเพิ่นมีการแข่งขันเรือยาวนะคะ แต่ว่าที่จังหวัดอุบลราชธานีเช่นเดียวกันค่ะ ในมือของออกพรรษาเทศบาลตำบลตระการพืชผลเพื่อได้มีการจัดแข่งเรือยาวเก่าฝีพายสืบสานประเพณีโบราณวิถีชีวิตคนริมน้ำค่ะ ที่สวนสาธารณะหนองคุลุค่ะตำบลคุลุอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลตำบลตระการพืชผลรวมกับภาคีเครือข่ายและอำเภอตระการพืชผล จัดการแข่งขันเรือเก่าฝีพายในงานประเพณีออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น โดยมีนายเทพสิริอิ่มใจนายอำเภอตระการพืชผล ร่วมกับนางจันทนาพิทักษ์พรพันลบนายกเทศมนตรีเทศบาลตระการพืชผล หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลตระการพืชผลและพี่น้องประชาชนค่ะ เข้าร่วมในพิธีเทือนี้ โดยมีการลั่นฆ้องชัยในการเปิดงานพร้อมกับชมขบวนพาเหรดเรือ โดยทางท่านชูวัฒน์พิทักษ์พรพลลบนะคะผู้ซอยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทยเพิ่นก็ได้มีการบอกว่ากิจกรรมนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป โดยเป็นการใส่กีฬาค่ะประเพณีการแข่งขันเรือยาวนี่เป็นกิจกรรมในการออกกำลังกายของพี่น้องประชาชนในชุมชน เป็นการเชื่อมความสามัคคีสมานฉันท์ส่งเสริมให้เยาวชนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกิจกรรมนันทนาการ เป็นการเชียร์เรือของแต่ละชุมชนให้เกิดความสนุกสนาน โดยการแข่งขันค่ะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกค่ะเป็นประเภทเรือทั่วไป ประเภทที่สองเป็นเรือพายในเขตเทศบาล โดยการแข่งขันเรือเทือนี้เป็นการแข่งขันเรือเก่าฝีพายของอำเภอตะการพืชผล ได้มีการจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องบ่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปีน้ำกัน ซึ่งประเพณีเองค่ะก็เป็นประเพณีที่มีการสืบสานกันมาอย่างแต่โบราณ ในช่วงของเทศกาลออกพรรษาของทุกๆปี อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ สามารถที่จะต่อยอดในการเฮ็ดเส้นทางการท่องเที่ยวแห่งแห่งใหม่ให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างประเทศ นอกจากนี้ภายในงานก็ยังมีการจัดกิจกรรมออกบูธออกบูธนะคะแสดงและก็จำหน่ายสินค้าต่างๆ จากชุมชนนะคะในพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้มาจับจ่ายใส่สอยเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อีกนำซึ่งก็มีเสียงสัมภาษณ์นะคะจากผู้ซอยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทยและทางด่านนายอำเภอตระการพืชผล เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์เพิ่นกันค่ะ
อำเภอตะการพืชผลของเรานะครับ มีอายุยาวนาน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ ก็มีการจัดงานแข่งเรือ ซึ่งโบราณก็แข่งเรือหาปลาครับในหนองคุลุ แล้วก็วิวัฒนาการเป็น หก คนเป็น เก้า คนนะครับ ตอนนี้ก็วิวัฒนาการมา เป็นเก้าฝีพายนะครับแล้วก็ใช้บริเวณที่แห่งนี้คือหนองคุลุดำเนินการตามประเพณีฮีตสิบสองคองสิบสี่คือประเพณีของชาวอีสานที่ผู้เฒ่าผู้แก่พาทำนะครับเดือนสิบเอ็ดครับ บุญแข่งเรือครับแล้วเดือนหน้าก็จะเป็นประเพณีลอยกระทงซึ่งคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมีวิสัยทัศน์ถ้าบอกตอนนี้นะครับก็คือพาลูกหลานจัดกิจกรรม ให้สืบสานประเพณีให้ชุมชนทุกชุมชนได้รักใคร่กันในการประกอบการแข่งเรือต้องฝึกซ้อมเป็นเดือนๆนะครับแล้วก็มาแข่งขันเพื่อความสมัครสมานสามัคคี
เราได้สืบสานวัฒนธรรม ประเพณีแข่งเรือซึ่งเราได้จัดกันต่อเนื่องมายาวนานหลายปีนะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นปีพิเศษที่ปกติแล้วทุกปีเราจะจัดแค่วันเดียว ปีนี้เราจัดสองวันนะครับโดยทีมเรือจากหลายๆอำเภอนะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเราได้ส่งเรือเข้ามาร่วมในการแข่งขันเรือในวันนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงความรักความสมัครสมานสามัคคีของคนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและก็พื้นที่อำเภอตะการพืชผลเรานะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆอยู่ไกลๆก็ตามนะครับวันที่สิบแปดนี่เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะครับมาจับจ่ายใช้สอยก็จะมีร้านรวงต่างๆออกมาออกร้านออกบูธให้ท่านได้สนับสนุนสินค้านะครับมากระตุ้นเศรษฐกิจมาพักผ่อนหย่อนใจช่วยกันนะครับ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีนะครับที่สืบสานกันมาอย่างยาวนาน
ค่ะ
นะครับได้ทั้งการออกกำลังกายเสียงเฮเสียงฮากองเชียร์นี่อื้อฮือกระหึ่มกันเลยแต่ละพื้นที่นะครับ
อืม คึกคักแม่นค่ะ